เราทำเป็นห่วง เราก็ล็อกเอาไว้กับจุดแรก หมุดตัวแรก เสร็จแล้วเราก็พัน สับหว่างระหว่างตะปูทั้งสองฝั่งไปเรื่อยๆนะคะ พันจนสุดบล็อกไม้เลย ลักษณะเดียวกัน อันนี้เป็นขั้นตอนทำลายพื้นฐานนะคะ เมื่อเราทำแถวแรกเสร็จแล้วนะคะ นำไหมอีกสีหนึ่งมาคาดกลาง ระหว่างไหมที่เราพันไว้ เสร็จแล้วเราเกี่ยวไหมลงข้างล่าง เพื่อจะมัดหลักของแถวแรกไว้ไม่ให้หลุดนะคะ เมื่อเราเกี่ยวไหมลงข้างล่างแล้ว เราก็ผูกปลายทั้งสองเข้าด้วยกัน เรามัดไหมเสร็จแล้ว เรากลับมาทำที่ด้านหน้า โดยการกดเชือกของแถวแรกลงไปนะคะ พอกดเรียบร้อยแล้ว เราจะเริ่มพันกลับไปตามตำแหน่งเดิมนะคะ ตามแนวเชือกเหมือนเดิมเลยค่ะ เมื่อเราพันเสร็จแล้ว เราจะมาเริ่มขั้นตอนการถัก โดยการใช้เข็มโครเชต์ค่อยๆเกี่ยวห่วงทุกห่วงขึ้นมา โดยเกี่ยวจากข้างล่างแล้วก็ยกปล่อยขึ้นมาด้านบน ทำเหมือนกันทุกห่วง เมื่อเราทำด้านด้านหนึ่งเสร็จแล้วเราก็จะเริ่มทำเหมือนเดิม เมื่อเรายกห่วงข้ามแถวแรกขึ้นมาปลดข้อมอยู่ตรงกลาง ตะปูด้านหน้า แล้วเราก็พลิกกลับมาทำตะปูอีกด้านหนึ่งนะคะ ทำลักษณะเดิมทั้งสองด้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะใช้เข็มโครเชต์ช่วยในการกดลง กดห่วงที่เราถักเสร็จแล้วกดลงให้ชิดกับตัวไม้ เสร็จแล้วเราก็จะเริ่มพันแถวต่อไปเหมือนเดิมนะคะ พันไปตามตำแหน่ง เมื่อเราพันแถวที่สองแล้ว เราก็จะเริ่มมาเริ่มต้นเกี่ยวเหมือนเดิมนะคะ เกี่ยวจากห่วงล่างยกขึ้นมาด้านบน ลักษณะเหมือนเดิม ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนได้ความยาวของผ้าพันคอที่ต้องการ